สวัสดีค่ะ นี่คือสิ่งจากองค์การบริหารส่วนตำบลสวน
ยัง
มาจังไส
ไผเอิ้นมึงเนี่ย ไผเอิ้นมึง กูตั๋วกูซื่อ กูตั๋วซื่อ ฟ้าวไปแท้
มาสิเด้
มื้อแลงลาบปลาเด้
เออ เดี๋ยวเอายังไง เออ เดี๋ยวเอาอะไรมาบ้างเจ้าพี่ เดี๋ยวเจ้า
เอาปลากับข้าวกับเครื่องปรุงมา
แล้วมะกรูดมะนาว
บักแตง แตงโม ไชโยโหหิ้ว
เอามา
เออ
เออ เดี๋ยวจังไปแลงเนาะ
เออ
เดี๋ยวลูกไปหาผู้สาวแถวบ้านน้องเขาอยู่คุ้มเนี่ย เดี๋ยวไปหาผู้สาวก่อน
เออ
ไปเด้อ มาเท่าไหร่ เครื่องมัด
เครื่องมัดขายไปเหรอ ก็เอามัดนึง
เอาเครื่องต้นนะ
50 บาทสองอัน เอาเดียว
เอาสองอัน เอาเครื่องต้น เอาอันนี้เครื่องหน่อย ไม่ กินแล้วบ่ กูบ่เอิ้นกูว่า กูเอามัด เอาหอมเครื่องมัดมาให้นะ เครื่องมัดนี่
ไปซื้ออยู่ไหนนะ เอาขายให้
อยู่ตลาดนัดวันอา มื้อนี้วันอา ไปไว้
หายัง
อาทิตย์
เออ มึงจะกล้าเรียกเอามุกตัวนี้นะ
โอ้ มันนึงนะ
มา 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 มา
โอ้ย เอาใส่หยังเนี่ย
เอาใส่แตงโมเนาะไว้นะ
เออ แตงโมใส่หอมมันนี่ บ้านใดหาเห็ดเนาะ
ลาบแตงโม
กูคิดฮอดน้องอันนั้นเลยนะ
น้องยัง
แน่ คุมนี่แน่
เออ
น้องอันนี้นี่ น้องอันนี้นี่ที่มีลมตลอดอะ
น้องฮัลโหลบ่
เออ เนาะ ฮัลโหลภาษาอังกฤษเนาะ โอ้ งาม เออ นะ กูมักอะ คิดฮอดจัง กูนอนบ่ได้ โอ้ย คิดฮอดจนทั้ง เอามาแล้วกูกินข้าวกินน้ำ ถ้ากูกินเลยบอกบ่เอิ้น บ่ สู้บ่กินเอิ้นกู
มา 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 มา
เอิ้นแล้วบ่
เอิ้นแล้ว แล้วกูปั่นข้าวให้นำ
ฮะ
ต้มปลาคนละซ้อน
ต้มยำกุ้ง เอาไปเป็นอีสาน